ชามิน ตอนนั้นตอนปหนึ่งนะครับชามินหาชามินในกาหายตอนนั้นนะครับ หายทุกวัน เพื่อนๆเยอะ แล้วก็ไม้แบตในที่เห็นอยู่เล่นลานปัญญาครับทุกคนตอน ตอนที่กำลังนี้อยู่ ไม่แบบไม่แบบชามินหายเมื่อตอนนั้นนะครับตอนแบบผมเห็นเล่นผมเห็นชามินเล่นอยู่ตอนนั้น มันมันจะอยู่ตอนไหน แต่ตอนนั้นชามินเก็บไว้อยู่ตอนนั้นใช่ไหม มัน ตอนนี้นะครับ ที่เพื่อนเมธาพัฒน์ครับเขากำลังจะเริ่มกลับ ครับ เขาจะเริ่มกำลังจะเริ่มกลับกันหมดแล้ว ตีม ไม้แบตมันหายของชามิน ไปไปดูที่ห้องก่อนปะ กูไม่ดูรถไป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 
หนูก็ไม่ต้องเอามา เอามาแล้วหาย ไปเดินหาซิ
ไปเดินหา มันจะหายไปได้ไงตอนนี้ มามามาตามเรามาดูมา ครูครูเขาไม่ดูหรอกชามินพูดไปเรื่อย หายทุกวัน มาเร็วเร็ว เร็ว หายทุกวัน เบื่อจริง ค่ะ เดี๋ยวบอกครูเกลือแป๊บนึง ครูเกลือเห็นเห็นชามินบอกว่าไม้แบตหาย บนรถอ๋อนี่ไง ไม้แบต ใช่น้องชามินลืม อันไหน อันนี้ อันนี้อันนี้รูปแบต เจอแล้วเนี่ย
เล่นเราไม่เก็บ
ไหนชามิน
อ่าแล้วน้อง
ไหนชา
ไม่ต้องไม่ต้องหลงไป
ในนี้
นี่ของชามินไปของน้อง
นั่นไหนจะ
นาฬิกาน้องอยู่กับน้อง
เขาเรียกไปยัง
เอานาฬิกาอยู่กับน้องนาฬิกาอยู่กับน้อง
ดีนะไม่แบตหา เขาเริ่มกลับกันแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหน
มันอยู่ในห้องมันอยู่หน้าห้อง
เกอร์เหรอพี่จะใส่รองเท้าเร็ว
เขาเขาเริ่มเขาเริ่ม
รองเท้าอยู่นี่
อ้าวรองเท้าในรองเท้าไอ้ ไม้แบตหายทุกวันเนี่ยเขาเริ่มกลับกันแล้วนี่
พี่เจรองไอ้แม่กับน้องอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่อ๋ออยู่ในรถ
นกอะไร
เขาเริ่มกลับกันแล้ว
นกอะไร
อะไร
อยู่ในไหนอ่ะไม่แบดอ่ะ
อยู่หน้าห้องตอนล็อกเกอร์อ่ะ
ก่อนนะหนูก็ไม่เห็นนะเตชิน
ครับเขาเริ่มกลับกันแล้ว อันนี้นะคะคนกดติดตามเริ่มขึ้นนะคะ เพื่อชามินกดติดตามช่องบ้านชามินเอเอแล้วครับเพื่อกดผมบอร์ดไว้นะครับ ไม่ลืม
ไอเชียน
อะไร
ส้มเฟซอยู่ในห้องไหม
อ๋อที่จะ ไข่ก้อน คนเยอะมาก
ไอเชียน แต่ชิพี่เขาชื่อว่าอะไรอ่ะ What? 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 Why you taking video? เอารถตู้มาด้วย
รถคันนี้นะครับ เอามาหมดแล้ว ไอ้ นาฬิกาอยู่ในกระเป๋า